นะครับผมมื้อนี้ เฮ็ดกับข้าวกินครับผม เอาเป็นลาบซอยมะนาวนะครับเนาะ คือก้อยบักนาวนั่นแหละครับผม มา โจะโจะเลยครับผม เนื้อนี่เนื้อส่วนนี้เป็นเนื้อส่วนติดกับหางลำมันขี่ไปต่อกับเนื้อสะโพก มันจะหมักงามเลยเนี่ยครับใสปิ้งเลยครับนี่สีที่ที่อะไรนึงเนาะ การทางไหลคืออยู่ตอนใหญ่พด ไปครับผม บอกเราหิวเขา นี่ หิวเขาหล่อใบเส้นเดิมครับผม ของแสบต้องแสบตอนบ่าย ไปลงหม้อครับผม เช่นเดิม ยาวต่อครับ นี่ผงแสบผงนัว ขาดบ่ได้นะครับเนาะแถม ข้าวคั่ว ยางอสอนเครื่อง พริก ครับผม ต่อมา จะมาใส่น้ำปลาครับเขาจะใส่เกลือนะครับเนาะ จักเครื่องจองเนาะครับเนาะ จอง นิดๆนะครับเนาะ ประมาณนี้การใส่หลายลวงนิดนี่ ครับผม เพิ่มความหอมนะครับเนาะ นี่ พริกทอดจี๊ดจ๊าด ใส่ยี่ไปครับผม ยังหอม นี่แต่ทำนี่ก็หอมแล้ว มาซอยใบขูดลงครับผม บอกแล้วก็แซ่บหิว ใส่แล้วมันก็หอมดีเนาะครับเนาะ บ่ใส่มันบ่แม่นลาบไปเนี่ยมันบ่หอม นะครับเนาะ ไปใส่พอประมาณ ใส่หลายมันบ่งาม ต่อครับผมหอมรวม คนนั่นตัวครับ นี่เอื้อนก้อยบักนาวซอย หรือผู้ใดอยากมักใส่เลือดก็บอกได้หรือบ่มักใส่เลือดก็บอกได้ นี่ครับผม ใส่บักนาวครับผมมา ลงไป นี่หอมๆครับผมหอมๆหอมๆ ของแท้ ลงไปอีก นี่เขาเอิ้นก้อยบักนาว ลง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 จาน แซ่บคือเก่าครับผมรอบบ่าย ครับ จากทีมงานลาบยโสซิ่งนะครับเนาะ นี่คือการเป็นเซตพิธีเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ นี่เมนู แซ่บ ขอบอกไปก้อยบักนาวซอย รสจี๊ดจ๊าดแบบใส่เกลือของแท้ครับผมไปจัดไป